ครับ ช่วงนี้ ก็สวัสดีทางช่อง YouTube หนุ่มลันกระบือ Channel วันนี้คือเบื้องหลัง
อ๋อหนุ่มเรากระบือกินแห้วเหรอ
เรื่องเบื้องหลัง หลังจากแสดงคอนเสิร์ตมาเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมก็มากับน้องสราวุธ หิรัญชาติทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ออกเสียงหน่อยสิ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ก็พามาชมเบื้องหลัง การเดินทางนะครับ
เหมือนหลายภาคนะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถสองตก
เหมือนหลายภาคนะเราภาคแรกอันนั้นยังไม่ได้ดูอันนี้
ฮะ อันนี้ภาคสองฮะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถสองตก
บรรยากาศมืดๆวันนี้กับข้าวเราก็มี
เราก็มีหัวพงเทพกระโดนชำนาญต้ม
หัว เทพ หัวหมู
<laughs> แล้วก็มีขาพงเทพกระโดนชำนาญต้ม
ฮะ
พะโล้
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วก็มีน้ำหนูมิเตอร์มาหนึ่งขวด
น้ำอะไรฮะน้ำอ้อย
น้ำอ้อย <laughs> ตอนนี้บรรยากาศรอบข้างก็โอ้โหเป็นตอคาราไมเลย
ต่ออะไรฮะ
มืดตึ๊ดตื้อ
นะ ต่อแล้ว อย่าไปแค่นี้นะเดี๋ยวกล้องมันจะนั่น คืนด้วย เปิดแฟลชได้นี่หว่า ไม่ได้
ใช่พี่ไม่ได้เปิดแฟลช
เดี๋ยวปีใหม่ปีนี้เราจะ มีความโครงการจะเขาดาวอ่ะเวลาเขาจุดพลุเราจะลงยูทูบไปเนาะ
ใช่ใช่
จะไม่มีใครทำเท่าไหร่ที่ผมดังนะ
ใช่
เขาดาวตอนเที่ยงคืนแล้วก็ ถ่ายเลย
อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเบื้องหลังแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกิน
ครับ
ครับสวัสดีครับจุกรู